อยู่ไหนมั่งวะเนี่ย ของผมอยู่ที่ไหนสองตัวใช่ป่ะตรุษ มีค็อกบินอยู่ข้างล่างคู่หนึ่งนะ อ๋อไอ้แป๊ะไก่นั่นแหละของผมนั่นแหละ
ไม่จ้อยไอ้สวย เนี่ยพรุ่งนี้แน่เลยน้องเด็กที่ตาม
ใช่ใช่นั่นแหละ ดูให้ผมด้วยดูให้ผมด้วย กี่ล้อ อาร์ต ไหนอยู่ไหนอะรถ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
สวยมาสวยมาเร็วๆสวยมานี่เร็ว
นกเด็กผมอยู่ไหนวะ
มานี่เร็ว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  มาเร็ว จอด
อ๋ออยู่นี่มามามาลูกมา
มาเร็ว
ยามลง
เอาได้เยี่ยเห็นของแดงไม่บินมา
แปด
สัตว์
มาเร็วมาเร็ว
โอ้
เร็ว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 ลงลงลง